สวัสดีครับพบกับช่องไทยบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้ครับ ครับนี่ครับมาดูเจ้าคุณปู่ครับสุรชัยการช่าง เมื่อกี้ก็รีวิวคันนี้ไปแล้วครับ ทีมงานโชคเสริมทรัพย์ คุณปู่ครับตัวนี้ <coughs> สุรชัยการช่าง นี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับมีแหนบ นี่ครับรุ่นมีแหนบใครยังไม่เคยเห็น ยังใช้อยู่เลยครับ ไปแท็ก85 เซนครับตรงนี้ เป็น 12 มิตซูครับ ตัวเดินมิตซู ช่วงล่างมีแหนบ ที่รีวิวไว้ที่ไทยครับอันนี้ สุรชัยเป็นท่อพาดครับ ก่อนเป็นรถอุ้มครับ อันนี้ก็แปลงเป็นอุ้มหมดแล้วครับ ของเมื่อก่อนเป็นรถรองกระสอบครับ แปลงเป็นอุ้มหมดแล้วครับ เครื่อง JO ปั๊มแฟด ตัวเดินใหญ่ครับ ก็กำลังเช็ครถกันอยู่ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เจ้าสุรชัยการช่างครับ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับตอนเกี่ยวข้าวครับ นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม